สวัสดีครับวันนี้ผมมานะชัยนำเหรียญชนิดราคาห้าบาทสองปีพศมาให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมกันนะครับ เหรียญห้าบาทปีสองสองนั้น วงการนักสะสมเราจะเรียกกันว่าเหรียญห้าบาทครุฑเฉียงครับผม ส่วนเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เราเรียกว่าเหรียญห้าบาทครุฑตรงนะครับ เหรียญทั้งสองนี้อายุ ก็สี่สิบปีแล้วนะครับผม ก็มีความเก่ามีความเข้มขลังดีนะครับเหรียญเก่า หลายๆท่านคงทราบว่าผมชอบสะสมเหรียญเก่านะครับ จริงๆเหรียญ ยู เอ็น ซี ทั้งสองเหรียญนี้ผมก็มีอยู่นะครับแต่ไม่ได้ นำมาให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมกันนะครับ ชอบเหรียญเก่าเหรียญผ่านการใช้งานเหรียญผ่านกาลเวลานะครับ ก็ถือว่ามีความสวยงามนะครับผม ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันตลอดมาครับผม สวัสดีครับ